ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาอยู่ในตัวคอนเทนต์ของหุ้นกู้อีกเช่นเคยทุกคนนะครับแล้วก็บอกกันเลยนะครับว่าบริษัทวันนี้นะครับใหญ่มากๆแน่นอนนะครับอยู่ในเซ็ตห้าสิบด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าพอพูดชื่อไปหลายๆคนน่าจะรู้จักหรือเคยได้ยินหรือเคยเห็นหรือบางคนอาจจะเป็นลูกค้าเขาอยู่ก็ได้นะนะฮะอ่ะก็คือบริษัทของทาง SCG ทุกคนนะครับหรือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนทุกคนนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะ พาทุกท่านไปรู้จักธุรกิจเขานะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวพาดูงบการเงินด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลหุ้นกู้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราพามารู้จักกับธุรกิจของเขากันดีกว่านะครับว่าธุรกิจของทาง SCG ในปัจจุบันนี้เองเนี่ยมีอะไรกันบ้างทุกคนนะฮะมาดูด้วยกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกทุกคนนะครับ SCG Cement and Green Solution นะครับก็คือหลักๆก็คือเป็นปูนคาร์บอนต่ำนะเขาเรียกว่าวันนี้ก็คือต้องแบบเพื่อโลกนึกออกไหมนะหลักๆก็จะมีเนี่ยตัวของ ซี แพ็ค Smart Structure ก็เป็นพวกเหมือนแบบเอ่อ Precast ละกันโน Precast ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปแล้วก็มาติดตั้งนะฮะแล้วก็จะมีตัวของคอนกรีตผสมทุกคนเรียกว่า Ready Mix ไหมเออประมาณนั้นคือเหมือนรถปูนนี่แหละเรียกรถปูนแล้วกันนะของ ซี แพ็ค ก็คือเรียกว่าเห็นกันตามท้องถนนอยู่แล้วนะทุกคนนะผมเชื่อว่าหลายคนก็เห็นผมก็เห็นอยู่นะฮะอ่ะต่อมานะครับตัวของกลุ่มปูนเสือทุกคนเอ้ยมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอผมไม่รู้ <laughs> เคยได้ยินแต่ปูนเสือปูนเสือนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีเยอะขนาดนี้เนอะก็เป็นอ่าธุรกิจเกี่ยวกับปูนที่เป็นแบบงานก่อฉาบแล้วกันในพวกนี้เนอะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปูนโครงสร้างทุกคนปูนงานโครงสร้างนะครับตัวของ SCG ตัว แต่ก่อนเรียกช้างแดงปะเออเรียกเรียกช้างแดงมาสมัยก่อนนะทุกก็คือพูดได้ง่ายว่าธุรกิจหลักอันแรกเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจของซีเมนต์นี่แหละนะทุกคนนะต่อมานะครับตัวของ SCG Smart Living ทุกคนนะครับก็คือเกี่ยวกับพัฒนาบริการ solution เกี่ยวกับการอยู่อาศัยเพื่อแบบตอบโจทย์คนในอนาคตนึกออกไหมก็จะมีเนี่ยตัวของ บ้านสะอาดฝุ่นน้อยของ SCG ฮะใช่ไหมเป็นบ้านนวัตกรรมญี่ปุ่นทุกคนนะเป็นผลิตจากโรงงานนะผลิตจากโรงงานด้วยที่ของหุ่นยนต์นะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นเป็น segment หนึ่งที่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแบบเห็นบ่อยขึ้นนะในตัวของสื่อ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับต่อมาตัวของ Smart Building Solution นะครับเรียกว่าเป็นอ่าบริการจัดการอาคารด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบตอบโจทย์ ชีวิตในอนาคตหรือออฟฟิศในอนาคตละกันทุกคนนะครับต่อมาตัวของ Onyx Solar ทุกคนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบโซล่าอย่างครบวงจรทุกคนก็คือ Clean Energy เนอะทุกวันนี้ Clean Energy ก็ เป็นเทรนด์ที่กำลังมาในต่างประเทศแล้วก็ไทยเองก็กำลังเข้ามาด้วยทุกคนนะครับก็จะมีบริษัทของเขาเนี่ยมีแบบ Onyx เนาะเป็นผู้นำตรงนี้อยู่นะฮะต่อมาตัวของวัสดุตกแต่งทุกคนก็จะมีพวกเนี่ยอะไรมี facade landscape ตัวของ fence รั้วใช่ไหมนะฮะก็คือหลักๆว่าเป็นวัสดุตกแต่งภายนอกแล้วกันนะครับด้วยอ่าไฟเบอร์ซีเมนต์คอนกรีตอลูมิเนียมคอมโพสิตก็คือเรียกว่ามีมีหลายอย่างแล้วกันนะมีหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้ไปดูดูข้างในให้เนอะนะฮะอ่ะต่อมานะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ไฟเบอร์ซีเมนต์คุณภาพสูงเหมือนกันนะครับก็จะมีตัวของนี่อะไรเป็นอะไรลาสหรอตัวเส้นสายนะครับมีตัว trim นะฮะมีตัว wall ตัว ceiling ก็คือเรียกว่าเป็นงานตกแต่งแล้วกันทุกคนเป็นงานตกแต่งพวกเนี้ยอ่าสมาร์ทบอร์ดไม้ฝาไม้เชิงชายพวกนี้นะครับต่อมาตัวของกระเบื้องหลังคา SCG Roofing เหรอหลังคานะครับก็พวกแบบมีเซรามิกคอนกรีตเมทัลไฟเบอร์ซีเมนต์ก็คือเรียกว่าเป็นอ่า ส่วนสำคัญของบ้านแล้วกันก็คือสร้างบ้านก็ต้องมีหลังคาเนอะก็ธรรมดาทุกคนนะฮะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความจำเป็นอยู่แล้วกันถ้าเกิดทุกวันนี้บ้านยังสร้างอยู่ก็คงมีความต้องการในการใช้หลังคาอยู่แล้วนะทุกคนนะ ธุรกิจต่อมานะครับ SCG Distribution and Retail เอ๊ะมันคืออะไรดูสิ <laughs> อ่ะหลักก็คือจริงนะครับตัวของ SCG Family เหรอคือระบบสมาชิกนะเวลาซื้อของนั่นแหละนะฮะแล้วก็ต่อมาตัวของ SCG International สักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเป็นบริการ Supply Chain แบบครบวงจรนะครับอ่ะโอเคผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เยอะข้ามไปก่อนนะฮะต่อมาตัวของ SCG Home เมื่อนี่เหมือนเคยเห็นอยู่นะครับ SCG Home ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน store ปะใช่ไหมที่เราไปซื้อของกันได้คล้ายๆ Home Pro มานี่ไหมนะฮะก็คือเหมือนไปซื้อของผลิตภัณฑ์ของ SCG เขานะครับต่อมาตัวของอ่า dealer ป่ะนะเครือข่าย dealer เนี่ย Smart Home Product เนี่ยก็จะเป็นเหมือนอ่า dealer เนี่ยมีตัวของสัญลักษณ์ dealer นะครับเป็นผู้แทนจำหน่ายของทาง SCG เขาเนี่ยก็คืออันนี้คือพวกกลุ่มอะไร Distribution and Retail นะก็คือเรียกว่าเป็นค้าปลีกย่อยๆแล้วกันของเขาเนอะนะฮะ ต่อมาทุกคนธุรกิจ SCG Chemical แต่ก่อนนี้จะเข้าตลาดหุ้นนะใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้เข้านะครับก็คือหลักๆเองนะครับเขาทำหน้าที่ในการเอ่อผลิตไหม เป็นฐานผลิตครบวงจรในไทยเวียดนามแล้วก็อินโดทุกคนนะครับก็คือมีอะไรเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้นเหรอครับอย่าง โอเลฟิน <laughs> ขออภัยอ่านงงๆนะโอเลฟินนะไปถึงขั้นตอนปลายได้แก่เม็ดพลาสติกทั้งสามประเภทนี่ไงโพลีเอทิลีนนี่เคยได้ยินนะครับโพลีโพพิลินแล้วก็โพลีไวนิลคลอไรด์โอเค <laughs> เอาเป็นพลาสติกแล้วกันนะเขาข้ามเป็นพลาสติกแล้วกันนะทุกคนนะก็ เรียกว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเนี่ยเม็ดพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีตัวของเนี่ยชิ้นส่วนเม็ดรถยนต์ปะชิ้นส่วนรถยนต์ด้วยนะทุกคนนะก็มีท่อ เอช ดี พี อี ก็หลักๆคือธุรกิจของนี่แหละธุรกิจเคมีแล้วกันนะทุกคนนะคือเป็น chemical ก็คือเรียกว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะเข้าตลาดหุ้นนะครับแต่ยังไม่ได้เข้านะทุกคนนะ ต่อมานะครับ SCGP อันนี้มีหุ้นแยกนี่ใช่ไหม SCGP มีหุ้นแยกตัวของ SCG Packaging ทุกคนนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจรทุกคนนะฮะหลักๆก็จะมีนี่ไงบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับการแพทย์ใช่ไหมมีเอ่อเยื่อกระดาษที่เป็นแบบเนี่ยเป็นเอ่อปฏิทิน paper ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับแล้วก็จะมีบรรจุภัณฑ์นี่พวกนี้กล่องกระดาษนี่ไงลูกฟู่ เออในการขนส่งยังมีอยู่นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเออแบรนด์เฟสป่ะใช่ไหม คุ้นๆอยู่นะครับก็อันนี้ก็ ถือว่าตอบโจทย์นี่เป็นกระดาษเหรอ เป็นกระดาษด้วยเนาะก็คือเรียกว่าเป็นเทรนด์อนาคตนั่นแหละนะครับ ต่อมาบรรจุภัณฑ์พลาสติกอ่อนตัวก็มี แล้วก็มีกล่องลูกฟูกกล่องพิมพ์ก็ทำได้เรียกว่าเป็นบรรจุภัณฑ์และการ packaging คือครบวงจรทั้งการแพทย์แล้วก็เกี่ยวกับ consumer ทั่วไปด้วยนะครับ ต่อมา SCG Clean Energy อันนี้ไม่ค่อยรู้เลยคืออะไรเอ่ย ให้บริการพลังสะอาด ให้บริการด้านพลังงานสะอาดที่ครบวงจรอย่างมากนะครับ เรียกว่าเครือข่ายของไฟอัจฉริยะ บริษัทสหยูเนียน บางปะกง และกลุ่มบริษัทโตโยต้าโอเค ก็คืออ่ะผม <laughs> อ่านเอาคร่าวแล้วกันคือเป็นเป็นเกี่ยวกับ เครือข่ายและการพลังงานสะอาดแล้วกันเนาะเนี่ยพลังงานของโซล่าแล้วก็เป็นโซล่าเนาะใช่ไหมเนี่ยเป็นเป็นโซล่าแหละ ถ้าเกิดเราสองภาพนี้ก็เป็นโซล่าทั้งคู่เนาะเป็นโซลาร์เซลล์นะทุกคนนะ ต่อมา SCG Decor หรือ scgd น่าจะมีหุ้นนะนี่น่าจะมีหุ้นอยู่นะครับบริษัท SCG Decor เนี่ยก็คือประกอบธุรกิจ ถือหุ้น holding นะครับก็คือเรียกว่าถือหลายๆตัวเลยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับกระเบื้องปูพื้นบุผนังทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศของเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดทุกคนนะก็คือเรียกว่าเนี่ยคอตโต้นี่แหละหลักๆที่รู้จักกันคือคอตโต้นะฮะก็คืออยู่ภายใต้แบรนด์ของ Decor ด้วยทุกคนเนี่ยมีคอตโต้นะครับมีตัวของ Air Ion กระเบื้องอะไรเนี่ย กระเบื้องฟอกอากาศเหรอได้เหรอจริงเหรอนี่นวัตกรรมใหม่อีกแล้วผมเพิ่งเคยได้ผมเพิ่งเคยได้ยินใช่เหรอ Air Ion นะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับต่อมาตัวของอะไรเนี่ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ อ่ากระเบื้องคอตโต้นั่นแหละพวกกับอ่ายาแนวใช่ไหมเกาเการอยรอยต่อพวกเนี้ยนะฮะ ต่อมาตัวของอะไรเอ่ยตัวของคอลเลกชัน น่าจะเป็นการเนี่ย ห้องน้ำโอเคดีไซน์ห้องน้ำเออดู luxury จริงๆเนาะ เป็น solution เกี่ยวห้องน้ำนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นตัวของเนี่ย ตัวพื้นเหรอใช่ไหมตัวพื้นนะครับตัวพื้นแล้วก็มีตัวของ store ด้วยนะ store ที่เป็นตัวของคอตโต้ไลฟ์นะครับก็หลักๆก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ตกแต่งนี่แหละนะฮะแล้วก็เป็นพวกกับสุขภัณฑ์แล้วก็ห้องน้ำเนาะ ต่อมานะครับตัวของ SCG JWD Logistics เอ้ยมันเป็นการ combine กันใช่ไหมระหว่างสองบริษัททุกคนนะครับก็คือให้บริการด้านโลจิสติกนะครับปัจจุบันนี้มีรถมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คันทุกคนนะครับเรือลากจูงกว่า สองร้อยยี่สิบ ลำ พื้นที่คลังสินค้าลานพัก สองจุดสาม ล้านตารางเมตร ลูกค้ากว่า สองพันสี่ร้อย ราย โอเคทุกคนก็คือบริการหลักเกี่ยวกับโลจิสติกทั้งการจัดเก็บนะครับคลังสินค้าเย็นอ่าลานเก็บรถยนต์ขนส่งกระจายสินค้านำเข้านำออกก็คือเรียกว่าเป็นโลจิสติกกันแหละ <laughs> โลจิสติกทั้งครบวงจรแล้วกันเนาะ สุดท้ายเลยธุรกิจอื่นๆของเขามีอะไรบ้างทุกคนก็คือในเทคโนโลยีของอะไรเนี่ย Green Green Fluid เหรอนะฮะแล้วก็มี <laughs> โอเคเป็นการร่วมทุนแล้วกันพวกนี้ก็คือเรียกว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ น่าจะมีการเติบโตในอนาคตเนี่ยมีการเข้าร่วมทุนกับเนี่ย Rondo Energy ซื้อกิจการการร่วมทุนก็คืออันนี้แล้วเป็น เป็นธุรกิจใหม่ๆที่อาจจะได้เห็นในอนาคตแล้วกันก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีหลากหลายธุรกิจมากเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับยังไงใครที่อยากรู้ก็ลองไปอ่านรายละเอียดดูแล้วกันนะทุกคนนะอ่ะโอเคขออนุญาตที่จะจบประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนมันเยอะมากนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูงบการเงินกันก่อนแล้วกันนะครับมาดูงบการเงินดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนอันนี้อยู่ในตัวของเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทุกคนนะครับตัวของหุ้นปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับแต่ว่าชื่อหุ้นจะเป็นชื่อ เอส ซี ซี นะไม่ใช่ SCG นะถ้าเกิดใครไป search SCG จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะ <laughs> คนละตัวนะฮะก็จะ search SCC นะเวลาดูงบเขานะครับอ่ะ โอเคทุกคนเหมือนเดิมทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านงบกันละกันนะครับเริ่มจากปีหกสามนะครับสินทรัพย์นะครับ เจ็ดแสนสี่ แปดแสนหก เก้าแสน แปดแสนเก้า แปดแสนหก ก็ มีแนวโน้มลดลงเหมือนกันนะช่วงตัวปีหกห้านะครับแต่ต้องแอบดูว่าหนี้สินลดลงไหมใช่ไหมแอบดูหน่อยนิดนึงละกันนะครับก็หนี้สิน สามแสนห้า สี่แสนหนึ่ง สี่แสนห้า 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 หรอลดแค่ประมาณพันล้านหรออันนี้ อย่างปีนี้แอบดูนะปีหกหกหกเจ็ดลดไปประมาณสองร้อยล้านป่ะเออประมาณสองร้อยล้านทุกคนแต่ว่าตัวของสินทรัพย์ลงไปเยอะนะ ก็คือการขายสินทรัพย์อันนี้อาจจะไม่ได้ไปส่งแบบ ลดหนี้สินนะอาจจะเป็นเรื่องของอย่างอื่นนะทุกคนนะอ่ะโอเคฮะมาดูต่อดูตัวของรายได้ทุกคนนะครับสี่แสนล้านถือว่าเยอะมากนะรายได้เขานะสี่แสน ห้าแสนสี่ ห้าแสนแปด ห้าแสนสอง แล้วก็ปิดเก้าเดือนของปีหกเจ็ดอยู่ที่ สามแสนเก้า ปีนี้ดูจากคาดการณ์ผมว่าใกล้เคียงไม่อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยทุกคนนะครับ ต่อมานะครับดูตัวของกำไรสุทธิทุกคนนะครับกำไรสุทธินะครับ สามหมื่นสี่ สี่หมื่นเจ็ด สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นห้า แล้ว หกพันแปด โอ้ดิ่งมากเลยนี้นะครับแต่ก็ มันเพิ่งเก้าเดือนเนอะแต่ผมเชื่อว่าคาดการณ์ถ้าจบปิดปีน่าจะประมาณเอ่อหมื่นล้านไหมก็คิดเร็วๆจากเทียบบัญญัติไตรยางเอาเนอะนะฮะก็อาจจะหมื่นล้านก็ถือว่าลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะต้องเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันทุกคนนะฮะอ่ะต่อมาอัตรากำไรสุทธินะครับทุกคน เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหกสามนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ตั้งแต่ปีหกห้ามานะครับอัตรากำไรสุทธิของเขาลดลงประมาณนึงเลยนะถือว่าลดเยอะเหมือนกันนะจากสิบเหลือสามนะฮะแต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าช่วงนี้เองนะครับบริษัทหลายตัวที่ผมไปดูมาเนี่ยก็ กำไรลดลงเยอะมากนะอัตราสุทธิเนี่ยลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะหลายๆตัวเลยก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าถ้าช่วงเนี้ยหกห้า หกหก เจ็ดนะครับถ้าเกิดบริษัทไหนเองที่สามารถรักษากำไรสุทธิไว้ได้นะผมพูดจริงว่าเขาเก่งนะไม่ต้องเพิ่มเอางี้ไม่ต้องเพิ่มเลยนะขอแค่รักษาไว้ได้ถือว่าแบบ ท่านยอดเลยไม่ไม่ธรรมดาแล้วกันนะนะอ่ะมาดูต่อทุกคนดูตัวของปันผลกันต่อนะครับเริ่มจากปีหกสี่แล้วกันนะ สามจุดหก ห้าจุดสี่ สองจุดหก สามจุดห้า แล้วก็ สามจุดสี่ผมขอเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้า แล้วกันนะขอเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้า นะทุกคนนะอ่ะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เองตัวของราคาลงมาเยอะมากเลยนะจากสามร้อยกว่าบาทในปีหกหกเนี่ยแล้วหนึ่งร้อยหกสิบตอนนี้ปัจจุบันเองนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทก็คือลงยังลงต่อเนื่องนะเทรนตั้งแต่ปีโหหกสี่เลยนะเนี่ยเอาจริงเนี่ยไล่หกสี่มาลงอย่างเงี้ยนะเนี่ยลง สามแปดศูนย์นะ สามสี่ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ยนะคือลงอย่างต่อเนื่องก็ยังลงต่อนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ถือหุ้นเขาไว้เนี่ยตัวของปันผล สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถือมาประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยลงไปประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกิน ห้าสิบ ด้วยทุกคนนะอ่ะก็เป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยละกันแต่ถามว่าธุรกิจยังมีกำไรไหมยังมีกำไรนะครับยังมีกำไรอยู่นะครับรายได้ก็ยังถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่ก็ต้องไปดูข้างในแหละทุกคนงบการเงินละเอียดว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะทำให้ตัวของกำไรมันลดลงไปเยอะมากๆนะครับอ่ะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวดูหุ้นกู้กันดีกว่ามาดูกันครับ โอเคครับทุกคนอันนี้จะเป็นข้อมูลของการขายหุ้นกู้ของทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับปี สองห้าหกแปด นี้ชื่อ เอส ซี ซี สองเก้าสี่ เอ ทุกคนนะครับชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ทุกคนนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ A ทุกคนนะครับจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมหกแปดนะครับ โดยทางบริษัท เอส จี เอ นะครับเขาจะเปิดขายแค่ตัวเดียวทุกคนนะครับอายุ สี่ ปีดอกเบี้ย สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีทุกคนจ่ายทุก สาม เดือนนะตลอดอายุหุ้นกู้เลยนะครับโดยการเปิดจองซื้อทุกคนนะครับก็จะมี สาม กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกที่จะได้ก็คือวันที่ สามถึงเจ็ด มีนาเนี่ยเขาจะให้ผู้ถือหุ้นกู้ของ เอส ซี ซี สองห้าสี่ เอ ก่อนก็คือเรียกว่าใครที่ถือหุ้นกู้มาอันนี้ผมเดาว่าน่าจะหมดอายุแล้วนะครับก็คือสามารถที่จะซื้อสวิตช์เข้าไปได้เลยนะทุกคนนะคือเหมือนถือต่อนะครับต่อมาสิทธิที่สองนะครับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด นี้นะครับเขาก็จะให้ผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบันเนี่ยก็คือมี เอส ซี ซี เอส ซี จี ซี แล้วก็ เอส ซี จี พี นะทุกคนนะก็คือถ้าเกิดใครที่ถือหุ้นกู้พวกเนี้ยก็จะได้นะก็คืออาจจะยังไม่ได้แบบครบถึงอายุเหมือนข้างบนเนาะแต่ก็คือเรียกว่าเป็นแบบเป็นลูกค้าเก่าใช่ <laughs> จะคำนี้เลย เรียกว่าเป็นแบบเออคนที่เคยแบบซื้อมาแล้วเงี้ยก็คือซื้อต่อได้เลยอะไรเงี้ยเนาะให้ให้สิทธิ์ก่อนเนาะแล้วก็สุดท้ายสิทธิ์ที่สามก็คือ ให้กับผู้ลงทุนทั่วไปทุกคนวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมนี้นะตัวใจข้างล่างนะครับผู้ถือหุ้นกู้ของ เอส ซี ซี สองห้าสี่ เอ นะและผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบันนะครับที่มีรายชื่อณวันรวบรวมรายชื่อผู้ถือหุ้นกู้วันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหกแปด อ๋อก็คือต้องมีรายชื่อนะอันเนี้ยเนี่ย คือทุกคนต้องมีรายชื่อในในช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีก็คืออาจจะไม่ได้นะคือบางคนบอกว่าผมถือหุ้นกู้นะผมเห็นได้สิทธิ์ในการซื้อก่อนก็คือบางทีอาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนมือเนอะทำให้อาจจะแบบตกหล่นข้อมูลไปทุกคนก็ดูให้ดีก่อนแล้วกันนะโอเคฮะถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ข้างล่างเลยทุกคนนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพกรุงศรีกสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์คือแบงก์แยกหมดเลยนะทุกคนนะแล้วก็ใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็ติดต่อไปที่ทางบล.ของท่านนะครับแจ้งว่าขอหนังสือชี้ชวนอ่านหน่อยของตัวหุ้นกู้ SCG สองห้าหกแปด นี้นะทุกคนนะอ่ะ วันนี้ก็คงประมาณนี้ทุกคนนะครับยังไงอะไรผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับหวังว่านะครับข้อมูลจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันแล้วก่อนจากกันไปนะทุกคนนะครับขอบอกก่อนเลยว่าหุ้นกู้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงไม่ใช่ไม่มีนะยังไงทุกคนต้องป้องกันความเสี่ยงให้ดีนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของ MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้เราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมคลิปจะได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ